สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมีอาการแพ้ท้อง ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดนะคะ วันนี้มาแนะนำยาที่แม่อ้อมทานเองค่ะ ยาตัวแรกนะคะ เป็นยาเกี่ยวกับการเมารถนะคะ แก้อาการเมารถนั่นเองนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือยาแก้อาการเมารถ มันจะช่วยให้เราไม่วิงเวียนศีรษะ หน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมได้นะคะ ยาชนิดที่สองค่ะ จบที่ชนิดนี้นะคะ ก็คือ ชื่อนี้ค่ะเลกิกอนคอมนะคะ ก็คือแพทย์ที่สวีเดนนะคะ เขาเขียนยานี้ออกให้แม่อ้อมนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมได้โทรเข้าไปปรึกษาแล้วว่า ยาชนิดแรกทานเข้าไปแล้วนะคะ มีอาการเหมือนแบบคนเมารถแล้วก็ง่วงนอนมากๆเลย คุณหมอก็เลยจ่ายยาตัวนี้ให้นะคะ และคุณแม่คนไหนที่มีอาการแพ้ท้องอยู่ อย่าเพิ่งซื้อยาเหล่านี้มาทานนะคะ ก่อนที่คุณแม่จะมีการปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะ และแม่ๆที่อยู่สวีเดนนะคะ ก็สามารถโทรหาสถานีอนามัยใกล้บ้านของคุณแม่ได้เลยค่ะ และใครที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็ติดต่อคุณหมอประจำที่คุณฝากครรภ์ได้เลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่หายแพ้ท้องไวๆนะคะ เหมือนตอนนี้แม่อ้อมแพ้ท้องหนักมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงดี เลกิกอนคอมก็ช่วยได้ บางทีแต่บางทีก็ไม่ไหว เหนื่อยมาก เหนื่อยมากไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้แม่อ้อมด้วยนะคะ